สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีรีเซ็ต drum belt แล้วก็ไอพวก fuser นะครับผม laser unit fuser fuser unit นะครับ นี่นะครับ ตัว laser fuser นะครับ belt drum พวก pf kit นี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาดูวิธีการรีเซ็ต drum กันนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่ ปุ่ม go กับเครื่องหมายบวกพร้อมกันนะครับ นะครับ เอาไหม ต้องกดพร้อมกันนะครับ ถูกจังหวะมันถึงจะเข้าให้ นี่ครับ ก็คือกดพร้อมกันปั๊บนะครับรีเซ็ต drum ถ้าเราจะรีเซ็ต drum แล้วก็กดโอเคนะครับผม แล้วก็มันก็จะมี belt ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะมี drum กับ belt ถ้าจะรีเซ็ต belt ก็กดโอเคไปนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดรีเซ็ต นี่ครับ แล้วก็วิธีเข้าโหมดไปเคลียร์พวก pf kit พวก fuser laser นะครับ ให้เรากดโอเค แล้วก็ปุ่ม go แล้วก็นับไปอีกสี่ครั้งนะครับ ต้องต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือโอเค go หนึ่งสองสามสี่นะครับเนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปที่กดบวกไปที่เลขแปดแปดนะครับผมนะครับกดตรงนี้ก็ได้ครับนะครับ กดแปดแปดปั๊บกดโอเคเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เรารีเซ็ตทุกตัวเลย ก็ไล่ไอรีเซ็ตทุกตัวเลยนะครับ ก็คือจะรีเซ็ตตัวไหนก็กดโอเครีเซ็ตตัวไหนก็กดโอเคนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ผมได้ทำการรีเซ็ตไปหมดแล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพอเราจะอะไรรีเซ็ตเรียบร้อยก็กด cancel แล้วก็กดไปที่เก้าเก้านะครับ เลขเก้าเก้านะครับ มันจะออกสู่หน้าปกติ นี่ครับนะครับ พอเราออกมาแล้วจะเป็นหน้าปกตินะครับ ก็ลองเข้าไป test ดูนะครับ นะครับ ลองเข้าไป print test ดู นี่นะครับ ผมได้ทำการรีเซ็ตไป แล้วนะครับ อันนี้ นี้ทำการรีเซ็ตแล้วนะครับนะครับ นี่ พี เอฟ belt drum เต็ม fuser laser ส่วนตลับก็กลับเฟืองที่ตลับเลยก็ได้ แต่จะมารีเซ็ตที่เครื่องก็ได้ครับผม อันนี้ที่ก่อนจะรีเซ็ตนะครับ มันจะไม่เต็ม โอเคครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ